ทางเลือกใหม่ในการหา lead คุณภาพนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินยิง ad ให้ลูกค้ากรอกฟอร์มอีกต่อไปนะครับ เพราะตอนนี้ค่า ad เขาประมูลแข่งขันกันสูงมากจริงๆ นี่นะครับ เราสามารถฟิลเตอร์หาได้โดยตรงเลยนะครับว่าอยากได้คนที่ทำอาชีพอะไรนะครับ เป็นพนักงานตำแหน่งไหนนะครับ Head Founder CEO Director Manager มีให้เลือกหมดเลยครับ Location นะครับ อยู่ที่ไหนก็เลือกได้นะครับ อย่างประเทศไทยก็เลือกไปเลยครับ หรือประเทศอื่นก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับ แล้วก็จำนวน employee ที่มีในบริษัทนะครับ ตั้งแต่ 500 ถึงพันหรือมากกว่าพันก็เลือกได้นะครับ Industry นะครับ ธุรกิจอยู่ในหมวดหมู่ไหนนะครับ ก็เลือกได้นะครับ เนี่ยเขามีให้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็น construction การก่อสร้างนะครับ marketing agency นะครับ health fitness นะครับ มีหมดเลยจริง ๆ นะครับ เกี่ยวกับโรงพยาบาลก็มีร้านอาหารก็มีนะครับ และผลลัพธ์ที่ออกมานะครับเนี่ยครับ job title ก็จะมีขึ้นเลยเป็น assistant manager นะครับ เป็น legal manager นะครับ บริษัทที่ทำอยู่อันไหนนะครับ อย่างเนี้ยที่ฟิลเตอร์ไว้เมื่อกี้เราเลือก industry เกี่ยวกับ finance นะครับ ก็เลยออกมาเป็น set หรือว่า Bitkub นะครับพวกนี้ แล้วก็มีอีเมลนะครับ ก็มี phone number ให้กดติดต่อได้เลยครับเนี่ยถ้าผมกดเข้าไปมันก็จะดูได้เลยนะครับ
คือพอเราใช้ AI เข้ามาช่วยในการหา lead ค่าใช้จ่ายมันถูกลงมากๆนะครับ ประหยัดกว่าการยิง ad ไปหลายเท่าเลย แล้วมันยังสามารถช่วยแก้ปัญหานะครับที่คนยิง ad เจอบ่อยๆ ก็คือยิง ad แล้วไม่เจอลูกค้านะครับ หรือว่าทักแชทมาแล้วไม่ซื้อ ทักมาแล้วเป็นผีอะไรเงี้ยครับ การที่เราใช้ AI ตรงเนี้ยเข้ามาช่วยหาครับ เราจะได้เบอร์นะครับของลูกค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็ยังสามารถได้อีเมลมาด้วยครับ ได้อีเมลเราก็สามารถไปทำ email marketing ต่อได้ครับ ส่วนเบอร์โทรเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้ว นอกจากจะให้ทีม telesales โทรไปได้เลยนะครับ เราก็สามารถเอาเบอร์โทรตรงเนี้ยมายิง ad ได้นะครับ ก็จะช่วยลดทักผีได้ครับ ทั้งหมดที่เห็นนะครับ ก็คือมีสอนอยู่ในคอร์สที่ชื่อว่า AI Lead Generation นะครับ ตามชื่อเลยนะครับ เราจะได้มาเรียนรู้วิธีการใช้ AI ช่วยในการหา lead นะครับที่มีคุณภาพ เพื่อที่เราจะเอาไปยิง ad ไปทำ email marketing หรือว่าโทรไปขายก็ได้นะครับคือ